คุณรู้หรือไม่ว่าหนังทำเงินสูงสุดในอินเดียคือเรื่องใด อยากรู้ไหมว่าจะมีภาพยนตร์เรื่องไหนที่ติดอยู่ใน 10 อันดับนี้บ้าง ในไม่กี่วินาทีต่อจากนี้คุณจะได้รู้คำตอบ ติดตามชมต่อไปเพื่อหาคำตอบ เริ่มต้นกันด้วยอันดับที่ 10 Sultan 2016 อันดับที่ 9 2.0 นำแสดงโดยซัลมาน คาน อันดับที่ 8 PK 2014 มีผู้ชมจำนวนมากในโรงภาพยนตร์ อันดับที่ 7 Secret Superstar 2017 อันดับที่ 6 Bajrangi Bhaijaan 2015 อันดับที่ 5 Pathaan 2023 อันดับที่ 4 RRR 2022 อันดับที่ 3 KGF Chapter 1 อันดับที่ 2 Dangal 2016 และอันดับที่ 1 ที่ทุกคนต้องรู้จัก Baahubali The Beginning กดไลค์และติดตามเพื่อรับชมเพิ่มเติม